รอลงชื่อ 1-3
ของหล่นนะเว้ย จริงๆ ก็ ไม่ใช่อยากจะให้มี moment อย่างนี้นะแต่ว่าก็มันก็เอาไว้เป็น ข้อคิดเพราะว่าเราควรจะมีสมาธิมากกว่านี้ไหมหรือว่า บอล10คน เล่นอย่างไรที่จะได้สกอร์ได้ประตูอะไรเงี้ยก็ต้อง ก็เอา ข้อผิดพลาดนี่แหละไปแก้ไขเด็กจะได้ไม่ชนะจนไปลืมข้อผิดพลาดไปทั้งหมดมันมี moment อย่างนี้อยู่แล้วในฟุตบอลมัน ผมก็ไม่เชื่อหรอกว่า BG จะชนะจน มันต้องมีสักวันหนึ่งใช่ไหม ยิ่งมาตอนนี้ด้วย ก็ยิ่งดีผมว่าเป็นเรื่องดีเราจะได้เอาไปแก้ไขเราจะไม่ผิดพลาดแค่นั้นเองครับ
มันเหลืออีกแค่5แมตช์เองพี่โอ่งจะไปการันตีแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วพี่โอ่งมองว่าหลังจากนี้อีกสัก3เกมพี่โอ่งการันตีได้อย่างว่าเราทีม BGPATHUMUNITED จะไปแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล
คืออันนั้นเป้าหมายแรกก็ต้องทำพยายามทำให้ได้อยู่แล้วอันนั้นคือแน่นอนอยู่แล้วชัดเจนประธานสโมสรเองผู้บริหารเขาตั้งเป้ามาอย่างนี้แล้วก็คุยกับนักฟุตบอลแล้วด้วยว่าเราควรจะได้ไปนะครับ
แต่เขาเห็นพี่เล่นดีเขามาเลยรับใส่พี่เลยนะ
อะไรนะครับ
เขาเห็นพี่เล่นดีเขาเห็นพี่เล่นดีกว่าเขาอะแล้วเขาเจอพี่เขาก็รับใส่พี่เลยอันนี้พี่จะแก้ปัญหายังไงทีมรับเขา
ก็ต้อง ฝึกซ้อม ความการเข้าทำมันต้อง ที่จริงวันนี้โอกาสเยอะนะครับแต่
โอกาสเกินไปไหมวันนี้
เยอะเยอะมากนะอย่างนิวเองลูกนั้นมันควรจะ 100% แหละแต่ก็มันเกิดขึ้นได้แหละในสนามบอลนะครับเพียงแต่ว่าต้องชัวร์กว่านี้ต้องเด็ดขาดกว่านี้แต่ที่สำคัญอ่ะเราไม่ควรจะเสียประตู ที่โดนตีเสมอเพราะว่า ยิ่งช่วงท้ายเกมด้วยเราควรจะมีสมาธิมากกว่านี้แค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้ตำหนิอะไรมันเกิดขึ้นได้จริงแต่ว่าต้องเอามาเป็นบทเรียนต้องระวังด้วยนะ3แต้มก็อยู่ในมืออยู่แล้วเอาไปมาเหลือแต้มเดียวก็แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ได้เสียหายครับไม่ได้เสียหายมากก็
ไม่เสียหายคู่แข่งอันดับ2 แพ้วันนี้
ใช่ใช่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราไปนะเรายังได้แต้มหนึ่งแต้มก็น่าจะห่างอันดับ2 6คะแนนก็โอเค
ถ้าห่าง6แบบนี้อีก3เกมชนะรวดนี่คือไปแชมเปี้ยนลีกนะ
ก็หวัง <laughs> คิดไว้อย่างนั้น <laughs> มันจะเป็นไปได้ไหมมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายหรอกครับนะเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่ที่สุดอะอะไรที่เราวันเนี้ยข้อผิดพลาดอะไรที่เรามีเราต้องแก้ไขให้ได้หรือว่าอะไรที่ต้องเพิ่มเติม นะความเฉียบคมในการเข้าทำตัวจบสกอร์ต้องคมกว่านี้เราก็ต้องทำก็ต้องซ้อมให้หนักขึ้นนะทำงานให้หนักขึ้นครับ